กูไม่มีเงิน มันไม่เหมือนเองเองมันมีตังค์เองซื้อ ขายของได้กรุงเทพมีปัญหา
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับ อ.เอ๋ ชาแนล ครับครับผมวันนี้มาอยู่กับ รถแห่เต็งหนึ่งออดิโอครับ อำเภอไพรบึงจังหวัดศรีสะเกษครับผม บ้านหัวช้างครับ รูปลักษณ์ภายนอกครับผมสีสันสวยงามครับ นี่ครับสนใจติดต่องานครับตามนี้ครับผม ครับผมรถที่ใช้เป็นฮีโน่ครับผมเมกา เค โอ แปด ซี ครับ สไตล์ น่ารักน่ารักครับ สีสันสดใส เดี๋ยวไปดูข้างบนครับไปดูภายในกันครับว่ามีอะไรบ้างครับผม แน่นอนครับผมแบรนด์ครับผมตามนี้ครับ ซับสิบสองใบครับผม เยี่ยมมากครับ ระบบประตูลม สุดยอดครับ บรรท้ายสวยๆ ครับผม เป็นเอกลักษณ์หนึ่งเดียวในศรีสะเกษครับ สนใจติดต่องานได้ครับ เดี๋ยวไปดูข้างบนครับ ครับผม power ที่ใช้นะครับผม ตรงนี้เลยครับ จูนระบบเสียงโดยนะครับผมระบบเสียงบอส ออดิโอ โบทโบทว่าสั่นบอส เตอร์ ที ดี เค ครับ มอนิเตอร์ พี เอ น่านอนครับข้างบน สุดยอดครับผมกลองไฟฟ้า มอนิเตอร์ by เจ Acoustic ครับ คร่าวๆนะครับก็ประมาณนี้นะครับ มิกที่ใช้ Behringer ครับผม เอ็กซ์ สามสอง เลยครับ สุดฮิต ครับ สนใจติดต่องานครับผม ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด ศูนย์ หก สอง หนึ่ง เก้า เก้า อีกเบอร์ครับ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด ศูนย์ แปด สาม สาม เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง สอง เจ็ด หก ครับผม ติดต่องานได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับผม ช่วงนี้ก็ พักงานไปก่อนครับผม ติดโคครับ ไม่ใช่โควิดนะครับ โคโยตี้ครับ โอเคครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยนะครับผม เดี๋ยวจะพยายามสร้างสรรค์คลิปดีๆนะครับผมอีกต่อไปแน่นอนครับผม ขอบคุณครับ